สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผมมากินข้าวนำกันครับผม
จ้า ทอดเนื้อ
ทอดเนื้อทอดเนื้อ
แกงเส้นใส่ปลาป๋อง
แกงเส้นใส่ปลาป๋อง
กินง่ายๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยกขึ้นเทิงๆดูจังไดบ่
มันบ่ได้ ทอดใหม่ๆคือ ถ้าผักกับมันเย็นเหนียว
เหนียวเลยติ
เห็นมันเนาะ
คนบ่มีแขว
มันเหนียวเลย แต่มันแซ่บ กินกับข้าวเหนียวต้องทอดใหม่ๆ ทอดใหม่ๆกินเลย รู้ว่า เขาแค่โคนอีก
<laughs> มันมีแต่เนื้อสกประกอบ
เขาแก้วก้น เสย ว่า
เห็นป่ะข้าวเดี๋ยวมันก็อืด
มื้ออื่นเนี่ยแกงไปวัดเด้อ ไปหลวงพ่อกิน เส้นบ่ต้องตัด มันเอาสาวเลย แกงปลาป๋องแซ่บ ใส่ใบกะเพราเลือกใส่ใบอีตู
ในของความเป็นอาหารป่า
อาหารปลาน่ะเนาะเขาจับใส่กระป๋องไว้ สดน้ำมัน แซ่บ
น้ำขึ้นบักหลาย
น้ำซี่นะ
มื้อนี้ไปมาพี่น้องอู้ ขึ้นที่จูสะพานใหญ่แล้วแหม บ้านคนนี่ท่วม เนาะอยู่บ้านเขาเจ้ากางเต็นท์ให้อยู่เนาะ ที่ในเหตุอะนะ ทุ่งเขาหลวงอ่ะ
ทุ่งเขาหลวง น้ำทะลักแล้ว
อืม
เห็นบอก ทุ่งบ้านไหวลืม
อืม
นะเขาเรียกพ่อ
เพิ่นกางเต็นท์ให้อยู่ข้างถนน
น้ำซี่ขึ้นแห้ง สะพานกลับรถบ่ได้สะพานซี่
แม่น
ขนาดบ้านเฮี้ยนหลังนั้นบ่เคยท่วมจักเที่ย
มันขวมอยู่ ขึ้นไปฮอดตีนเฮียนพู้น
พยายามกินแขนนี่พี่น้อง
นี่ไปกินบ่ได้เอ็นมัน
ปลาป๋อง
เข้าไปในบ้านเห็นย่าเลากิน เลยชวนตาหน่อย แกง
ซึ่งบ่มีหยังกินซ้ำเนาะ
เออ
ได้หยังไปใส่บาตรไปจังหันมื้ออื่นแม่
ทอดไข่
ทอดไข่ทอดปลา
ทอดเนื้ออันนี้บ่พระกินได้บ่ มันเป็นเนื้อเสียดเนาะ
มันแข็ง ข้าวมันกับแกงไก่ก็ได้ ต้มไก่ นี่ก็เรียกเอาหนึ่ง
พ่อเจ้ากินเนี่ยเอาเจ้าเขียวดี
อืม อืมมา กินหมูอะไรกันเนาะเนี่ยหมูกับนี่
ก็อยากกินเนื้อนี่แหละ
เนื้อมันแซ่บแล้วมันหอม
เขาเลือกเขาก็ ลมหนาวมาแล้วเด้อจ้ะ จ้ะ ชื่นใจไหม
ไม่ตายก่อน
ก่อน
ชื่นใจไหม ชื่นใจไหมหอมแม่จ๋าชื่นใจไหม ชื่นใจไหมคะ หอมพ่อยัง หอมพ่อยัง หนูจะเอาอะไร เอาฟุตบอลไหมเอาฟุตบอลไหม
เอาอะไร
แม่อมัน
เอาบอล
จะจับ
จ้า
ไปเล่นฟุตบอลไป
เอา ครับ
มื้อนี้บ่มีไผมานอนนาเลย มีแต่ลุงใด เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิไปวัด
แน่ มันจะรุดเข้าคอนะ
แน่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  เอาออก
เอาออก เอาออกลูก ดองนี้ โยนมา เออ ครับ ไปแซ่บเลยอ่ะ มื้อนี้ครับ ไปซื้อของ เพราะว่า เนี่ย
เพราะว่ามีออเดอร์ ไส้กรอกวุ้นเส้น
เตามันห่าง
เตามันพัง เพชรบ่มีเตาย่างเพชรก็เลยไปซื้อ ไส้กรอกวุ้นเส้น ได้ออกพรรษาแล้วเพชรจังสิเฮ็ดให้เพิ่น มื้ออื่นก็ออกพรรษามื้ออื่นเพชรไปเอาบุญก่อนมื้อฮื้อพุ่นละ โอ้ตักเขาเองเลย
มือขานี้มันก็ตักบ่ได้
แล้วก็ ว่าสิเฮ็ดขายนำบ้าน
ค่อยๆเฮ็ดไปแล้วพี่น้อง
มันมีรายได้งอกเงยขึ้นมา
บ่เฮ็ดก็บ่มีเด้ หาเลย10ก็ยังดีอยู่บ้าน
ได้พอซื้อชูรสน้ำปลาเนาะพี่น้อง
จะไปคิดว่ากำไรหน่อยกำไรหลาย กำไรหน่อยบ่เฮ็ดดอก
เฮ็ดเป็นหยังเมียซื่อๆติ เฮาเมีย เฮานั่งพักเฮาก็เซาเมีย เฮาบ่เฮ็ดหยังเลยเฮานั่งหายใจถิ่มนั่นละแฮงเมียกว่าอีหลีพี่น้อง มื้อนึงมื้อนึงเนี่ยเอ้าคันบ่เฮ็ดหยังเลยเนี่ย เบิดเวลาถิ่มไปซื่อๆ ต้องหาหยังเฮ็ด
ได้ มื้อละ100ก็ยังดีนะเข้าบ้าง ดีก็จกเงินออกจากกระเป๋า มื้อละ100เหรียญหนึ่ง 3,000 ได้มื้อละ100เดือนหนึ่ง ก็ 3,000
ลูกข่อยร้องเพลง ร้องเพลงนำ TikTok แหมพี่น้อง ร้องได้เบิดทุกเพลง
ขึ้นรถยังร้องเพลงนำพวก
มนต์แคน
มนต์แคน ไผ่พงศธรได้เถอะ มนต์แคนเขา เขาว่าง แซ่บ แขวดีดี
ฟาดดังปัดปัดมื้ออื่นสิพาไปเบิ่งเพิ่นแข่งตะไล
ถ้าไปครับแน่นี่ ก็เลย ถึงไว้โดน แม่มันสวัสดแล้วเข้าไปครับแน่นี่มัน ตรวจข้างกับไตมึงเนาะ แค้นเขา โอ้ยมันน่าใส่ตู้ โอ้ยอิ่มพี่น้อง แซ่บมาก เครื่องกำลังติดเมื่อกี้พักเครื่องเอามาขาย เนื้อมันหอมมากแบบ
แม่น ยังเหมือน ลมหนาววีวีวี สัมผัสได้เลยเนาะค่ะเนาะ
ปลาบืน
บ่แม่นว่าหนาวแบบนั้นเด้ แบบเย็นน่ะลมแบบเย็น
สดชื่น
ให้เฮาผ่อนคลายน่ะพี่น้อง คือแบบฮับเนี่ยยังรู้สึกได้เลย
ก็มันอาจจะออกพรรษาแล้ว
อืม
มือฮื้อเนาะร่ม
มื้ออื่นนี่เนาะออกพรรษา
ร่มก็มากเนาะ
แต่ว่าไปเฮ็ดบุญหยังคะ
เออ พี่น้องบางคนถามว่า ไม่สบายยังกินเบียร์อยู่เหรอตอนนั้นไม่ได้กินเบียร์นะครับ เศร้ามาจึงจะไฟซอดผุนละเบียร์